สวัสดีครับพี่น้องผมทวีคนเดิมนะครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ที่วัดบ้านดอนหันพี่น้องเนาะเอามื้อนี้มาเบิ่งหมอลำนะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งหมอลำฟรีพี่น้องนะครับ หมอลำนกพงศกรพี่น้องนะครับ ก็เลยมาถือโอกาสบ่ทันฮอดห้องฮอดบ้านนะครับญาติพี่น้องถ่าเลขนะครับก็ได้ลงเลขให้พี่น้องได้เบิ่งกันก่อนพี่น้องเนาะ อยู่ เวทีหมอลำพี่น้องอยู่ใน วัดบ้านดอนหันหมอลำฟรีพี่น้องเนาะสอดแจ้งจังปังมื้อนี้พี่น้องเนาะเอา นี่คุณนกพงศกรพี่น้องเนาะมือแรกมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวอากาศถ่ายถ้ำจักหน่อยจะไปถ่ายถ้ำทั้งหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันพี่น้องเอาเบิ่งตัวเลขตัวเบอร์กันมื้อนี้พี่น้องเนาะ เบิ่งเลขเบิ่งเบอร์กันเลข ของ คนชุมแพพี่น้องเนาะชุดที่2นะครับชุดที่2ชุดเน้นนะครับเนาะที่2ชุดเน้นให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้องมักก็ค่อยจัดพี่น้องขัดก็ค่อยผ่านนะพี่น้องเด้อ นะครับ ก็จะได้ ยิน เสียงกันนั่นเสียงกันนี่แน่เด้อพี่น้องอาจจะมีเสียงดังโกโลเกเรแน่ เฮาถ่ายทำเฮาก็ได้ยินเสียงเพลงก็บ่ได้ นะครับมันเข้าใน เสียงเฮา ก็มาถ่ายทำบางนี่ก็ต้องเงียบแน่พี่น้องเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งตัวเลขกันเร็วๆนะครับพี่น้อง เอาพี่น้อง นี่ผมกับย่านพี่น้องถ่าพี่น้องก็ได้ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเป็นคลิปสุดท้ายคลิปไอ้งวดประจำวันที่30พี่น้องเนาะ เพราะว่าสรุปชุดใหญ่ไปแล้วพี่น้องสรุปไปให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วได้พี่น้องเด้อชุดใหญ่นี่คือชุดของหวยคนชุมแพครับบนกะ ให้8118นะครับ2882แล้วก็3883 5885พี่น้องเนาะวงกลมให้คือ2 2882กับ3883แล้วก็8558นะพี่น้องเนาะตัววงกลมให้บนนะพี่น้องเด้อ นะครับเนาะให้พี่น้อง จดไว้นะครับเนาะพี่น้องมักก็ค่อยจดนะครับพี่น้องมักก็ค่อยซื้อพี่น้องบ่มักก็ค่อยผ่านพี่น้องสำหรับเลขล่างก็คือ2002 2332แล้วก็2729นะพี่น้องวงกลมให้20กับ23พี่น้องเนาะเอาพี่น้องก็จัดนะครับซื้อล่างซื้อบนไว้พี่น้องเด้อซื้อบนซื้อล่างนำกันครับวงกลมให้เน้นๆคือ5ตัวพี่น้องนะครับให้พี่น้องเน้น5ตัวที่วงกลมไว้นะพี่น้องนะครับสำหรับหวยคนชุมแพหรือว่าทวีคนเดิมนะครับ มาให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกัน นะครับ ผมกะห่างหายไปได้ลงคลิปโดนพี่น้องเพราะว่าติดงานครับไปนำเสียงอีสานแน่ไปนำ บุญ เพิ่นนะครับเพิ่นตั้งฝังลูกนิมิตล้มหลวงปู่น้ำผักคู่นะครับไปซอยงานเพิ่นนะครับไปงานนั่นงานนี้นะครับไปเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นแน่นะครับก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ของหวยคนชุมแพพี่น้องเนาะ ชุดแรกก็ลงให้พี่น้องได้เบิ่งเราในชุดที่2นะพี่น้องเด้อชุดเน้นกันพี่น้องเนาะพี่น้องมักชุด2จัดชุด2พี่น้องมักชุด1จัดชุด1ได้พี่น้องเด้อเอาสำหรับกลมกับวงกลมให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับล่าสุดนะครับมื้ออื่นเลขสิออกแล้วพี่น้องเนาะพี่น้องคงถูกอกถูกใจสำหรับหวยคนชุมแพหรือว่าหวยทวีคนเดิมลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ พี่น้องมักก็ค่อยจัด พี่น้องขัดก็ค่อยผ่านนะพี่น้อง ครับบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงพ่อพี่น้องเนาะ เอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเป็นคลิปสั้นๆได้พี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องทวีคนเดิมกันนะครับตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปนะครับพี่น้องนะครับเนาะหวังว่าพี่น้องคงจะถูกอกถูกใจนะครับมักแล้วก็ค่อยซื้อบ่มักก็บ่ต้องซื้อนะพี่น้องเพราะว่าเฮาเป็นเพียงแนวทางกับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นนะครับบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนให้พี่น้องซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นพี่น้องเนาะเอามืออื่นมือโศกมือมานขอให้พี่น้องสุขๆหวานๆสุขทุกคนเด้อมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับความสุขจนมีแก่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับเงินทองไหลมาเทมาเจียงสายน้ำบ่ขาดสายพี่น้องเนาะสำหรับเลขชุดนี้ชุดที่2นะครับของหวยฅนชุมแพนะครับลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับหวังว่าพี่น้องคงจะถูกอกถูกใจนะครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามทั้งช่องทวีคนเดิมนะพี่น้องเนาะเอาหวังว่าพี่น้องคงจะ เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะอันนี้อยู่สถานที่หมอลำพี่น้อง นะครับ ครับ ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ มีเลขตัวที่วงกลมไว้เน้นๆก็คือ5ตัวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับให้พี่น้องซื้อล่างซื้อบนไว้นะครับพี่น้องนะครับผมกะบางทีซื้อออกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนพี่น้องให้พี่น้องซื้อล่างซื้อบนไว้พี่น้องเด้อกลับน้ำ นะครับกันมันผาดพี่น้องเนาะ มันถือมามันกับประขาดทุนต่อพี่น้อง นะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับ แคปหน้าจอไว้ผมกะ ว่าสิบ่ได้ลงกับพี่น้องหรอกมันยากนะครับน้ำบุญ นะครับบุญฉลองโบสถ์แน่งานเจ้าพ่อแน่นะครับไปซอยการซอยงานนะครับหลวงปู่แน่นะครับพี่น้อง7 มื้อ 7 คืนพี่น้องก็เบิ่งกันคนหลายคักเสียงอีสานพี่น้องเนาะโอ้เก็บบัตรได้ตั้ง400,000พี่น้องคนเข่าคักอ่านปูลือพี่น้อง เล่นอยู่หม่องใดก็เต็มหม่องหันพี่น้อง เอาขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้าไปเบิ่ง นะครับหมอลำ แล้วเข้าไปซอยหลวงปู่พี่น้องเนาะหลวงปู่เป็นฉลองโบสถ์ ครับ7 มื้อ 7 คืนงานฟรี พี่น้อง หางานเพิ่นก็จบแล้วนี่ก็ <coughs> เป็นคลิป หวยฅนชุมแพพี่น้องลงให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกัน นะครับเป็นชุดที่2นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันชุดที่2นะพี่น้องเนาะ ชุดที่2เด่นที่8เด่นที่2พี่น้องเนาะ8บนนะครับวิ่ง8บนวิ่ง2ล่างพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมักก็ค่อยจัดพี่น้องขัดก็ค่อยพานพี่น้องถ้าบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงของท่านกับพ่อพี่น้องเนาะเอาเข้ามาแล้วกะ แคปหน้าจอไว้นะครับบอกกันไปพี่น้อง เอา ขณะนี้ก็อยู่ภายในวัดนะครับบ้านดอนหันโรงเรียนนะครับบ้านดอนหันอำเภอบ้านฝางพี่น้องเนาะ พอดีมางานหมอลำพี่น้องนะครับแวะมางานหมอลำเบิ่งหมอลำแล้วก็จะกลับบ้านก็เลยถือโอกาสลง คลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง กันเร็วๆพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นเลขออกมันสิบ่มีเวลาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับอยู่ข้างหลังเวทีพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีไฟพี่น้องมันมีไฟอยู่เบื้องนี้พี่น้องเนาะก็เลยมาถือโอกาสลงหม่องมีไฟให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับพี่น้อง จักหน่อยจะไปไทยหม่องหน้าเวทีให้พี่น้องได้เบิ่งกันหมอลำก็ตั้งเวทีบ่ทันแล้วพี่น้องเนาะ ตั้งเวทีอยู่พี่น้องนะครับ เพิ่นมาค่ำๆคือได้พี่น้องตั้งเวทีบ่ทันแล้ว นะครับสำหรับเลขนะครับงวดประจำวันที่30ธันวาคมเด้อพี่น้องเด้อ65นะครับหวยคนชุมแพนะครับเพิ่นให้บน <coughs> วิ่งที่8บนนะครับวิ่งล่างที่2ครับ2วิ่งล่างพี่น้องเนาะจับคู่มาให้นะครับชุดที่2นะครับ1 1 8 28 38 58พี่น้องแล้วก็20 23แล้วก็27แล้วก็29เด้อพี่น้องเอา พี่น้องมากก็ค่อยจัดพี่น้องแต่ว่างวดนี้ก็ หวังว่าพี่น้องคงสิเฮงๆปังๆกันทุกคนนะพี่น้องเนาะ ลำๆรวยๆใส่กับปีใหม่ด้วยพี่น้องเด้อขอให้มีความสุขทุกทุกคนทุกท่านที่เขามาชมคลิป ทางช่องของเฮานะครับขอให้อยู่ดีมีแห้งนะครับสิ่งใดที่บ่ดีก็ให้มันผ่านพ้นไปกับปีเก่าเด้อพี่น้องนะครับเอาปีใหม่เข้ามาให้มันจะสิ่งดีๆให้ลำๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำบ่ขาดสายได้อพี่น้องเด้อนะครับ หลั่งไหลมาให้ถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่นะครับจงเข้ามาหาพี่หาน้อง FC ทุกคู่ทุกคนนะครับพี่น้อง เอาเลขชุดนี้ก็บ่หลายพี่น้องเน้นๆ5ชุดล่างบน5ชุด5ตัวเน้นๆให้กับพี่น้องเลยครับเนาะหวังว่างวดนี้คงสีปังๆเฮงๆให้กับพี่ให้กับน้องนะครับเนาะ เอาหวังว่าพี่น้องคงจะถูกอกถูกใจ นะครับ แคปไปพี่น้อง ว่าสิไปลงให้พี่น้องอยู่ขอนแก่นครับตอนนี้เขาอยู่บ้านฟางส่วนที่ฮอดขอนแก่นมันก็สิดึกนะครับใช้เวลาโหลดคลิปก็สิโดนพี่น้องเนาะพี่น้องก็ชีท่าครับพี่น้องก็เลยถือโอกาสได้ลงให้อยู่กับในงานหมอลำนะครับหมอลำตามวิหกนกพลสกรนะครับนกพงศกรพี่น้องมาเล่นอยู่บ้านหันพี่น้องเนาะอำเภอบ้านฝางพี่น้องอยู่ติดทางใหญ่พี่น้องเนาะงานฟรีพี่น้องมาเด้อผู้ใดสิมาเบิ่งก็มาครับพี่น้อง เอาพี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่านเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง เฮาตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวยคนชุมแพนะครับให้วิ่งบน8วิ่งล่าง2นะพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องมักก็ค่อยจัดพี่น้องขัดก็ค่อยผ่านนะครับเพื่อความสุขความบันเทิงถ้าขัดหูขัดตาพี่น้องนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะพี่น้องสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องเฮานะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ทวีคนเดิมขอจบคลิปสั้นๆไว้เพียงแค่นี้หวังว่าพี่น้องคงจะ ถูกอกถูกใจในการ ลงคลิปนี้นะครับพี่น้องเนาะมักแล้วก็กดไลค์กดแชร์เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดลูกกระดิ่งไว้ให้ทางช่องผมนะเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกแรงใจนะครับเนาะขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ